การใช้เครื่องมือปากกา เครื่องมือปากกาจะอยู่ที่กล่องเครื่องมือด้านซ้ายช่องที่เจ็ด ซึ่งจะมีรูปปากกาปรากฏอยู่ภายในกล่องเครื่องมือ เครื่องมือปากกานี้ใช้สำหรับสร้างเครื่องหมายกำกับมุม เครื่องหมายกำกับเส้น และใช้สำหรับวาดรูปและสัญลักษณ์ เมื่อเราคลิกเลือกเครื่องมือปากกา กล่องเครื่องมือจะบุ๋มลงไป แสดงว่าเราได้เลือกเครื่องมือปากกาแล้ว จะสังเกตเห็นว่าบนแบบร่างจะมีรูปปากกาสีดำปรากฏขึ้นมาแทนลูกศร ในกรณีที่เราต้องการสร้างเครื่องหมายกำกับมุม สามารถทำได้โดย นำปากกาไปชี้ที่จุดยอดมุม ของมุมที่ต้องการสร้างเครื่องหมายกำกับ จะสังเกตเห็นว่าปากกามีการเปลี่ยนแปลงไป จากนั้นคลิกค้างไว้ แล้วลากไปในทิศทางที่ต้องการให้เครื่องหมายกำกับมุมนั้นปรากฏขึ้น ก็จะได้เครื่องหมายกำกับมุมตามที่ต้องการค่ะ จะสังเกตเห็นว่าในกรณีที่มุมมีขนาด เก้าสิบ องศา เครื่องหมายกำกับมุมจะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์มุมฉากให้โดยอัตโนมัติค่ะ เมื่อเสร็จงานแล้วให้คลิกเครื่องมือลูกศรเพื่อยกเลิกการใช้เครื่องมือปากกาค่ะ ในกรณีที่เราต้องการสร้างเครื่องหมายกำกับเส้น สามารถทำได้โดยคลิกเลือกเครื่องมือปากกา แล้วนำปากกาไปชี้ที่ด้านที่ต้องการสร้างเครื่องหมายกำกับเส้น จะเห็นว่าปากกามีการเปลี่ยนแปลงไป จากนั้นคลิกหนึ่งครั้ง เครื่องหมายกำกับเส้นก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้เครื่องมือปากกายังสามารถใช้วาดรูปหรือเขียนสัญลักษณ์ได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งรูปหรือสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนแบบร่างยังสามารถเปลี่ยนสีได้ โดยการคลิกเลือกเครื่องมือลูกศรเพื่อยกเลิกการใช้เครื่องมือปากกา จากนั้นไปที่เมนูแสดงผล เลือกคำสั่งสี แล้วเลือกสีตามที่เราต้องการ หรือถ้าต้องการเปลี่ยนลายเส้นของเครื่องมือปากกา เราสามารถเปลี่ยนได้ที่ค่าพึงใจค่ะ นอกจากการเปลี่ยนสีแล้ว เรายังสามารถเปลี่ยนตำแหน่งของรูปหรือสัญลักษณ์นี้ได้ โดยการคลิกที่รูปหรือสัญลักษณ์ค้างไว้ แล้วลากไปยังตำแหน่งใหม่ที่เราต้องการแบบนี้ค่ะ ในกรณีที่เราต้องการปรับขนาดของรูปหรือสัญลักษณ์ ทำได้โดยคลิกที่จุดยอดมุมจุดใดจุดหนึ่งค้างไว้ แล้วลาก ขนาดและรูปร่างของรูปหรือสัญลักษณ์จะเปลี่ยนไปแบบนี้ค่ะ
โอเค